บึงบอระเพ็ด บึงน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และพื้นที่ชุ่มน้ำสำคัญระดับนานาชาติ นี่คือแหล่งทรัพยากรของกว่า 5,600 ครัวเรือน บนพื้นที่กว่า 130,000 ไร่ ปริมาณน้ำกว่า 350 ล้านลูกบาศก์เมตร ในอดีตเกิดปัญหาความขัดแย้งด้านการใช้น้ำขึ้นในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านกับชาวบ้าน หรือชาวบ้านกับราชการ การขาดระบบการบริหารจัดการน้ำทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมน้ำแห้งสลับกันไปอย่างรุนแรง ภาครัฐในอดีตก็ถูกมองว่าล้มเหลวล่าช้าไม่ทั่วถึง บึงบอระเพ็ดคือแหล่งชีวิตที่กำลังวิกฤตจากการแย่งชิงน้ำ มหาวิทยาลัยมหิดลในฐานะปัญญาของแผ่นดิน จึงต้องนำองค์ความรู้และข้อมูลจริงเข้าไปเป็นโซ่ข้อกลาง สร้างกติกาการใช้น้ำร่วมกันเพื่อให้มั่นใจว่าทั้งคนและระบบนิเวศจะอยู่รอดไปด้วยกันได้อย่างยั่งยืน ในปี 2564 มหาวิทยาลัยมหิดล จึงดำเนินโครงการการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ชุ่มน้ำบึงบอระเพ็ดร่วมกับผู้นำท้องถิ่นและองค์กรผู้ใช้น้ำใน 9 ตำบล เพื่อสร้างกติกาการใช้น้ำที่เป็นธรรมลดความขัดแย้ง และให้ชุมชนมีสิทธิบริหารจัดการทรัพยากรด้วยตนเองอย่างยั่งยืน ซึ่งผู้นำท้องถิ่นและองค์กรผู้ใช้น้ำใน 9 ตำบล คือกุญแจสำคัญในการพลิกโฉมนี้ โครงการได้ริเริ่มระบบ สมาร์ทบึงบอระเพ็ดพร้อมกลไกการมีส่วนร่วมของชุมชนผู้ใช้น้ำหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้เกิดการจัดการน้ำอย่างโปร่งใสและยั่งยืน 3 กลยุทธ์สำคัญของโครงการ 1. กลยุทธ์สร้างความเข้าใจด้วยข้อมูลเทคโนโลยีและข้อตกลงร่วม ตระหนักรู้ข้อมูลและการสื่อสาร นำเทคโนโลยีเชื่อมกระจายการสื่อสาร กฎหมายสู่การกำหนดบทบัญญัติท้องถิ่นอย่างมีส่วนร่วม 2. กลยุทธ์สร้างการเข้าถึงด้วยการเสริมพลังองค์กรผู้ใช้น้ำ ผู้นำสามผสานผลักดันความมีส่วนร่วม ได้แก่นโยบายรัฐท้องถิ่นชุมชนและภาคการศึกษา องค์กรผู้ใช้น้ำและสมาชิก กลไกคณะกรรมการบริหารจัดการบึงบอระเพ็ด 3. กลยุทธ์สร้างการร่วมพัฒนาด้วย COP และ PPP โมเดลระบบการบริหารจัดการน้ำระบบชลประทานจากน้ำน่าน อาชีพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การทำการเกษตรตามช่วงระยะเวลาและรองรับด้วยอาชีพทดแทน ขยายเครือข่ายภาคีสู่การพัฒนา ในปี 2568 มหาวิทยาลัยมหิดลขับเคลื่อนการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางสังคม ซึ่งได้สะท้อนให้เห็นการสร้างผลลัพธ์ที่ครอบคลุมทั้ง 3 มิติ ได้แก่เศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยมีมูลค่าผลสัมฤทธิ์รวม 579.92 ล้านบาท SROI 28.89 เท่า เศรษฐกิจสร้างมูลค่า 456.22 ล้านบาท ลดความเสียหายในการประกอบอาชีพลดต้นทุนค่าใช้น้ำ สังคมสร้างมูลค่า 68.77 ล้านบาท ลดเหตุขัดแย้งประชาชนเข้าสู่ระบบเช่าที่ดินอย่างถูกต้องเกิดการทำงานแบบบูรณาการ สิ่งแวดล้อมสร้างมูลค่า 246.68 ล้านบาท พื้นที่บึงได้รับการฟื้นฟูและคุณภาพน้ำดีขึ้น บึงบอระเพ็ดไม่ใช่แค่บึงอีกต่อไป แต่คือพื้นที่ชีวิตพื้นที่โอกาสและพื้นที่การเปลี่ยนแปลงของชุมชนท้องถิ่น หัวใจคือการมีส่วนร่วม หัวใจคือผู้นำท้องถิ่น และหัวใจคือการขับเคลื่อนเชิงนโยบาย ที่เชื่อมโยงสู่ Impact ที่วัดได้พัฒนาได้ มาร่วมสร้างโมเดล บึงบอระเพ็ดให้เป็นต้นแบบการจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน ด้วยวิธีการมีส่วนร่วม พลิกปัญหาเป็นคุณค่าเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมที่จับต้องและขยายผลได้